โลกโซเชียลมาตัวผมมาร้อยกว่าสายอ่ะนะบอกว่ามวยแจ็คไม่มีแพ้หรอกอะไรเงี้ย
ควันหลงศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ ยันเปาเจ็ดสีตัดสินตามที่เห็น บิ๊กหมูครับคุณสมยศอรุณมาศรองนายสนามให้สัมภาษณ์กับนักข่าวมวยสยามบอกว่ากรรมการเวทีช่องเจ็ดตัดสินโอเคแล้วที่ให้สกุลชัยกับแบทแมนเป็นฝ่ายชนะโดยในคู่ของแจ็คสกุลชัยนะครับหรือว่าเจ้าซันตาน่ากรรมการชี้แจงว่าแจ็คออกอาวุธเก้งเก้งกลางกลางนะครับสกุลชัยทำได้ชัดเจนกว่าและได้สอบถามทางตัวแทนกกทที่มันนั่งชมอยู่ด้วยก็บอกให้น้ำเงินชนะถูกต้องแล้วเช่นเดียวกับเฮียชุนครับก็บอกเหมือนกันนะครับก็คือเฮียชุนแล้วก็ทีมงานช่องเจ็ดก็มองไปในทิศทางเดียวกันเดี๋ยวไปลองฟังเสียงนะผมพอดีผมเจอกับน้องเบี้ยวมาที่เวทีมวยราชดำเนินครับก็ไปถามเรื่องนี้มาลองไปฟังความคิดเห็นของฝั่งแจ็คกันบ้างนะครับ
เรื่องหนึ่งพูดถึงแจ็คหน่อยวันนี้
ก็เขา แจ็คแจ็คอะแจ็คนี่ลูกพี่เขาเขาไม่ค่อยยอมนะเพราะว่าเขาดูเขาไม่แพ้ เขาไม่ยอมเขาบอกเขาเสียใจมากคือสงสารเด็กเนี่ยจะได้อาชีพถึงแสนหนึ่งเขาให้แสนหนึ่งเลยพี่ลูกเขาห้าหมื่นพี่ชัยพยายามห้าหมื่น
โอ้
อ่ะ เขาให้แสนหนึ่งเลยทีนี้เด็กมันก็ตั้งใจชกอ่ะอยากชกให้ดีแต่ว่าผลออกมาเนี่ยพอเป็นแบบนี้แล้วลูกพี่เขาไม่ค่อยยอมอ่ะเขาเสียใจ เขาบอก
ยกสี่นี่เราเดินตีด้วย
เดินครับเดินตีทั้งยกเดินมวยแล้วบอกว่าให้เดินให้เดินพอเดินมาแล้วก็เป็นอย่างนี้อ่ะมันก็เลย
ยกห้าก็ไม่ถึงแพ้อีกด้วย
ไม่แพ้ครับยูห้าก็ไม่แพ้แพ้อะไรอ่ะ
ใช่ว่าถ้าเป็นมวยชิงดำนี่เราก็ไม่แพ้ด้วย
เขาตั้งรับอย่างเดียวเขาตั้งรับตั้งรับตั้งรับเฉยๆใช่คืออ่ะไม่มีแพ้หรอกอะไรเงี้ย
แล้วเราเป็นคนเดินเข้าหาในช่วงแรกยกห้า แล้วอย่างนี้ท้อไหมอ่ะแจ็คอ่ะน้องเป็นไงบ้าง
ก็เขาไม่ท้อหรอกฮะก็สอนเขาอย่าท้อเพราะว่าวันนี้ลูกพี่เขาไม่ท้อแล้วแต่ลูกพี่เขาเสียใจเพราะว่าพี่ชัยวัฒน์พี่ลูกเขาก็เสียใจว่าเด็กแทนที่จะได้แสนหนึ่งแต่เด็กเสียโอกาสตรงเนี้ย
ครับ
นะอย่างลูกพี่เขาไม่ค่อยยอมหรอกเขาเสียใจ
เอาพี่เบี้ยวบางคนอาจจะยังจำแจ็คไม่ได้หรือว่าลืมแล้วแจ็คนี่เป็นใครมาจากไหนพี่เบี้ยว
ครับ แก๊กก็ซุปเปอร์แก๊กไงซุปเปอร์แก๊กอ่าของอะไรของวิมิตอ่ะ
ครับครับ
แล้วก็พ่อเขามานำมาไว้ที่ผม
ครับ
แล้วผมก็ฝากลูกพี่ฝากเป็นพวกพี่นกเขาอะไรพวกพี่แชมป์ยักษ์อะไรเงี้ยลูกพี่ผมโดยตรงอะ
ครับ
นะฮะ
คือตอนนี้ก็
ก็ตอนนี้เขาเข้ามาเต็มตัวฮะอยากจะสร้างวงการมวยให้มันเจริญรุ่งเรืองไปเขาไม่มีอะไรเขามีแต่ให้อย่างเดียว
อืม ครับ
เขาเล่นเขาก็ไม่เล่นเล่นกันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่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 ใช่คนเล่นนะไม่ใช่เซียนมวยเดินเล่นอะไรเงี้ยเขาเป็นคนทำธุรกิจของเขาแล้วก็ก็อยากให้เด็กแล้วก็อยากให้วงการมวยมันดีขึ้นมาดีขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะทำตรงนี้ไงแต่ผลออกมาผลตอบรับมาให้แกแพ้เนี่ยแกแกยอมไม่ค่อยได้อะ
ครับ อืม
นะแกเสียใจแกบอกแกเสียใจไม่เคยเห็นวงการมวยเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแกเป็นอย่างเงี้ย
โอเค ครับ โอเคขอบคุณมากครับน้ำเบี้ยวครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณน้องสื่อมวลชนมากแล้วขอบคุณน้องทรายมากนะฮะ
ครับ นี
ที่ให้โอ่กาส
ซอเออ
จะอยู่อะไรก็เพราะสื่อนี่แหละครับ
เพื่อนๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับก็ถือว่าเป็นสื่อกลางเลยครับให้เพื่อนๆได้มาแสดงความคิดเห็นกันทางช่อง YouTube Sor phattanachai ครับขอบคุณทุกการกดไลค์เป็นกำลังใจกันเสมอมาเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขุสุขคนครับ